สวัสดีค่ะน้าน้องลองทำมาอีกแล้วค่ะ วันนี้น้องจะมาชวนทุกคนโขลกน้ำพริกแกงเขียวหวานนะคะ สูตรนี้เนี่ยรับรองว่าหอมมากๆ จะทำกินก็ได้ จะทำขายก็ดีค่ะ เราไปดูกันเลยค่ะว่าเราต้องใช้อะไรบ้าง น้ำพริกแกงเขียวหวานก็จะมี กระเทียม หอมแดงนะน้องจะใช้หอมไทยนะคะ กระเทียมเนี่ยก็ใช้ทั้งกระเทียมไทยแล้วก็กระเทียมจีน กระเทียมจีนจะให้เนื้อกระเทียมไทยจะให้ความหอมเผ็ดนะคะ แล้วก็มีตะไคร้ซอย มีข่า ตะไคร้เนี่ยเราก็ใช้นี่นะคะ ถ้าเป็นต้นแบบนี้เราก็ใช้ถึงนี่เลย ตรงเขียวๆเนี่ยเราตัดทิ้งไปนะคะ เอาให้แค่ตรงขาวๆอย่างนี้ แล้วเราก็ซอยใช้ได้หมดเลย นะคะ แล้วก็จะมีผิวมะกรูด ผิวมะกรูดเนี่ยเราจะใส่ไม่เยอะนะคะ ใส่เพียงเล็กน้อย เอาแค่กลิ่น ถ้าใส่เยอะจะขมนะคะ แล้วก็มีขมิ้น อุ้ย <laughs> ขมิ้นนี่ก็จะใช้1แง่งอะค่ะ หรือประมาณ1นิ้วโป้งมือ ทีนี้ขนาดที่เราจะใส่เนี่ยนะคะ หอมเนี่ยเราจะให้มากกว่ากระเทียม นะคะ ตะไคร้เราจะให้มากกว่าข่า ถ้าเรากะไม่ได้เนี่ย เราลองเอามากองอย่างนี้นะคะ เอามากองแบบนี้ค่ะ เนี่ยเราก็จะให้หอมมากกว่ากระเทียมนะคะ ตะไคร้ก็จะกองพอๆกับหอม แต่ข่าเนี่ยก็จะดูครึ่งหนึ่งของตะไคร้ ก็จะประมาณนี้นะคะ แล้วก็จะมีกะปิค่ะ กะปิเนี่ยนะน้องตักมา2ช้อนนี้นะคะ ใช้ช้อนแกงตักมาเนี่ย2ช้อน แล้วก็จะมี ลูกผักชีแล้วก็ยี่หร่า ลูกผักชีเนี่ยนะน้องก็จะตักนะคะ1ช้อน ใช้ช้อนนี้นะคะ1ช้อน แล้วก็ยี่หร่าครึ่งช้อน เอาไปคั่วไฟอ่อนๆให้หอมก่อนนะคะ แล้วค่อยเอามาโขลก แล้วก็มี พริกไทย พริกไทยนี่ก็เกือบๆ1ช้อนแกงเนี่ยค่ะ แล้วก็รากผักชี 3-4 รากหรือ1ช้อนแกงนี้นะคะ แล้วก็จะมีใบพริก เพื่อเพิ่มความสดเขียวให้กับน้ำพริกเรานะคะ ถ้าไม่มีใบพริกใช้เป็นใบโหระพาก็ได้ แล้วก็จะมีพริก พริกเนี่ยนะน้องจะใช้ทั้งพริกขี้หนูสวน แล้วก็พริกจินดานะคะ เราจะใช้สีเขียวมากกว่าสีแดง ที่น้องผสมสีแดงด้วยเนี่ย เขาจะให้สีที่สวยค่ะ เวลาเราโขลกออกมาแล้วนะสีจะสวย พริกเนี่ยวันนี้นะน้องใช้ประมาณ130 กรัม หรือจะใส่น้อยกว่านี้ก็ได้นะคะ เอาตามความชอบ สำหรับหอมเนี่ยวันนี้นะน้องใช้100 กรัมนะคะ กระเทียมเนี่ยก็ประมาณ70 กรัมถึง80 กรัม ตะไคร้นี่ก็นะน้องหั่นกองเอาค่ะ เพราะว่าต้นตะไคร้มันใหญ่ไม่เท่ากันเนาะ ก็เอาประมาณนี้ค่ะ เราก็กะเอาได้นะคะ แล้วก็จะมีเกลือแกงค่ะ เอาละค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วลงมือโขลกกันเลย น้องก็จะใส่เม็ดผักชีแล้วก็ยี่หร่านะคะ ใส่ลงไปก่อนเลย แล้วก็ พริกไทยค่ะ โขลกให้ละเอียดก่อนค่ะ เอาละค่ะละเอียดแล้วหลังจากละเอียดแล้วก็ใส่รากผักชีค่ะ สำหรับรายละเอียดต่างๆเนี่ยเดี๋ยวน้องจะลงไว้ให้ใต้คลิปนะคะ จะโขลก เครื่องแห้งก่อนนะคะ ถ้าเราทำน้อยๆเนี่ยใส่พร้อมกันทั้งหมดเลยก็ได้แต่กะปิจะใส่ที่หลังนะคะแต่อันนี้น้องๆค่อนข้างเยอะ ถ้าเราโขลกทีละอย่างเนี่ยมันจะละเอียดเร็วกว่าค่ะโขลกง่าย หลังจากนั้นนะคะเราก็เอา ข่า ตะไคร้ลงเลยค่ะ นี้เราก็จะใส่เกลือไป ของน้องๆเยอะหน่อยนะคะน้องๆก็จะใส่เกลือไปนี่ค่ะ1ช้อนแกง เกลือเนี่ยก็จะเป็นการถนอมอาหารด้วยนะคะ ทำให้น้ำพริกแกงเราไม่เสียง่าย แล้วเวลาโขลกเนี่ยเขาจะช่วยดูดซับความชื้นด้วยค่ะ ทำให้เวลาเราโขลกอ่ะไม่ค่อยกระเด็นนะคะ หลังจากที่ข่าตะไคร้เริ่มแหลกแล้วเนี่ยน้องก็จะใส่ผิวมะกรูดลงไปค่ะ แล้วก็ขมิ้นใส่ไปเลยนะคะ ถ้าเราโขลกเยอะเนี่ยโขลกทีละอย่างจะอย่างสองอย่างอย่างนี้นะคะจะละเอียดเร็วกว่าถ้าใครมีเครื่องปั่นจะปั่นก็ได้นะคะ หลังจากที่ละเอียดแล้วเนี่ยนะคะน้องๆก็จะใส่พริกลงไปเลย ความเผ็ดเนี่ยตามความชอบนะคะ ถ้าใครกินเผ็ดไม่ค่อยจัดเนี่ยก็ใส่น้อยกว่าของน้องๆก็ได้ น้ำพริกแกงนี่เราสามารถกะกะได้นะคะถ้าเราตำน้อยกว่าของน้องๆเนี่ยก็กะกะเอาก็คือ ประมาณเอาอย่างที่น้องๆกองๆให้ดูค่ะแบบนั้นนะคะ น้องๆจะตำเครื่องแห้งก่อนเพราะว่าเวลาเราใส่พริกใส่หอมเนี่ยเขาจะเป็นน้ำนะคะ เขาก็จะช่วยดูดซับน้ำ ลดการกระเด็นค่ะ ทำไมนะน้องใส่พริกสองอย่างนี้นะคะพริกขี้หนูสวนเนี่ยเขาจะให้ความเผ็ดหอม พริกจินดาเนี่ยเขาจะให้ความเผ็ดแหลมค่ะ ถ้าเราใส่ทั้งสองอย่างรวมกันเนี่ยเราจะได้ทั้งความเผ็ดแล้วก็ความหอมด้วยนะคะ เอาละค่ะตอนนี้นะน้องก็ตำพริกละเอียดแล้วนะน้องก็จะใส่ใบพริกเลยค่ะ ใส่ซอยใส่ลงไปสักหน่อยนะคะ จะได้ละเอียดง่าย แล้วก็โขลกเลยจ้า เอาละค่ะตอนนี้ก็ทุกอย่างละเอียดแล้วนะคะ น้องก็จะใส่ กระเทียม ใส่พร้อมกันก็ได้นะคะหอมกระเทียมแต่มันเยอะค่ะน้องๆก็เลยแบ่ง <laughs> เอาละค่ะตอนนี้กระเทียมก็แหลกแล้วใส่หอมลงไปเลยค่ะ หลังจากที่ทุกอย่างละเอียดดีแล้วนะคะ เราก็จะใส่กะปิ สุดท้ายเลย ถ้าเราใส่พร้อมกันเนี่ยกะปิเขาจะเหนียวนะคะทำให้เราตำยาก น้องๆเคยค่ะ ใส่กะปิก่อนโอ้โห ยกสากแทบไม่ขึ้นเลยค่ะ ใส่ทีหลังนะคะ หลังจากที่ตำทุกอย่างละเอียดแล้วเนี่ย ใส่ทีหลังเลยค่ะ แล้วก็โขลกให้เข้ากันเลยค่ะ ถ้าเราลดปริมาณก็ลดกะปิลงไปด้วยนะคะ ถ้าใส่มากไปก็จะเค็มค่ะ เสร็จแล้วค่ะ น้ำพริกแกงเขียวหวาน ขอบอกว่าหอมหอมค่ะ โขลกเองนี่เราจะได้น้ำพริกที่หอมมากเลยนะคะ ทีนี้วิธีการเก็บรักษาเนี่ยน้ำพริกแกงเขียวหวานเขาจะเป็นเครื่องสดซะส่วนใหญ่นะคะ เราก็เก็บใส่กระปุกหรือใส่ถุงพลาสติกมัดปากให้แน่น เอาถ้าเราเก็บนานนะคะ เอาไว้ใต้ใกล้ๆช่องฟิตเลยค่ะ แต่ไม่ใช่ขึ้นช่องฟิตนะคะ เอาไว้ใต้ช่องฟิตให้อยู่ในความเย็นมากที่สุด แต่ถ้าหากว่าเราใช้หมดไวเนี่ยก็เป็นช่องธรรมดาได้เลยค่ะ น้ำหนักนะน้องลองชั่งแล้วเนี่ยครกนี้นะน้องโขลกได้ครึ่งกิโลค่ะ สูตรนี้เนี่ยสามารถเอาไปแกงขายได้เลยนะ หรือเราจะ ทำเป็นน้ำพริกแกงตักขายก็ได้นะคะ ก็สามารถเป็นเมนูสร้างอาชีพได้ ก็ลองต่อยอดดูนะคะ เอาละค่ะ หากถูกใจคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์ ถ้าใช่ก็ช่วยแชร์ ช่วยกดติดตาม คอมเมนต์มาเป็นกำลังใจด้วยนะคะ แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อไป วันนี้นะน้องไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย